อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ ชั้นป .หก ทุกๆ คนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเฉลยอ่าเฉลย เฉลยคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรนะเมื่อวาน occupation นะคะ หรือ jobs นะคะ jobs ก็เกี่ยวกับอาชีพนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าให้หนูเนี่ยเติมคำที่มันเป็นยังไงคะ หายไปนะคะ ตัวอักษรที่มันหายไปนะคะ ซึ่งคำคำเกี่ยวกับอาชีพเหล่านี้นะคะ มันก็คือมีความหมายเดียวกันกับคำว่าเอ่อเออมันก็คือทำหน้าที่เป็นคำนามนะคะพูดผิดค่ะ มันก็คือเป็นเป็นคำนามนะคะ sorry นะคะ เป็นเป็นคำนามนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพเราจะเรียกมันว่าคำนามนะคะโอ้ยวันนี้นิดนิดนะคะเบลอนิดนึงนะคะโอเคอ่ะเราจะมาเฉลยนะคะสิบหกข้อนี้นะคะ ว่าเขาทำงานอาชีพอะไรบ้างนะคะมาเอาตัว O มาก่อนเลยอ่ะข้อที่หนึ่งนะคะ this person might fly to the moon คนนี้นะอาจจะบินไปที่ที่ไหนคะ the moon เลยไปดวงจันทร์นะคะ ก็คืออาชีพอะไรคะ astronaut นะคะ astronaut นั่นเองค่ะ นักบินอวกาศค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองตอบ doctor นะคะ ข้อที่สามค่ะ farmer ข้อที่สี่ค่ะ teacher คุณครูใช่ไหมคะ ข้อที่ห้า chef นะคะทำงานในในภัตตาคาร ข้อที่หกค่ะอุ้ยข้อที่หกคุณครูลืมตัว A ค่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวลืม แป๊บหนึ่งนะคะ ตัว A ซาวเราก็ยิ่งใหญ่เหลือเกินอ่ะตัว A นะคะ ตรงนี้มาตัว A อ่ะโอเค เรียบร้อยนะคะ อืม อ่ะข้อที่เจ็ดนะคะอืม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 แป๊บหนึ่งเรียน อ่ะนะคะ ไปค่ะ this person นะคะ อันนี้ตอบ pilot นะคะ เขาขับเครื่องบินนะคะ ข้อที่แปดค่ะ florist นะคะ ก็คือร้านดอกไม้นะคะ เขาบอกว่าเป็นคนที่ทำงานในร้านดอกไม้ก็คือเป็น เป็นนักศึกษา เป็นเหมือนกับคนขายของเป็น florist นะคะ ต่อไป ต้องลบตัวนี้ก่อนเนาะ ขออนุญาตนะคะ ลบ ลบตัว M กี้ก่อน eraser มาสิอ่ะ โอเค นะคะ อ่ะ เอาออกไป ข้อที่เก้านะคะ อ่ะ เฉลยค่ะ อ่ะ ไม่มา อ่ะ clown นะคะ ตรงนี้ข้อที่เก้า clown ตัวนี้ก็คือตัวตลกนะคะ ต่อไปอาชีพ musician นะคะ เล่นเพลง musician อันนี้ค่ะ ข้อสิบเอ็ดนะคะ ค่อนข้างยากเดายากนิดนึงนะคะ ก็จะมีเด็กๆถามมาว่ามันคืออาชีพอะไร ผมหาแล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ คนที่ทำงานใน work in a store นะ ร้านในร้านค้าหรือว่าห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ยนะคะ เราจะเรียกว่า cashier นะคะ cashier ก็คือคนที่เขาเขาเอ่อคิดเงินนะคะ อยู่ตรงเคาน์เตอร์ เวลาเราจะไปจ่ายตังค์นะคะต่อไปสิบสองค่ะ artist ค่ะ วาดรูปนะคะ ศิลปิน ต่อไปสิบสาม plumber ก็คือคนที่ซ่อมท่อนะคะ pipe ตัวนี้หมายถึงท่อน้ำนะคะ water pipe pipe ท่อน้ำแตกก็เป็น plumb นะคะ plumber นะคะ ก็คือช่างซ่อมบำรุง ช่างประปานั่นเอง ประปานะคะ พูดผิด อ่าโอเค ข้อสิบสี่ต่อไปตอบ soldier soldier อันนี้ออกเสียงเป็นจอจานนะ ตัวดีเนี่ย soldier นะคะ ทหาร สิบห้าค่ะ taxi driver เราจะพบเขาเมื่อเขาเนี่ย อยู่ในบางที่ก็คือเป็นคนขับรถแท็กซี่นะคะ และสิบหกค่ะ บุคคลนี้สามารถที่จะซ่อมแซมฟันของคุณได้ก็คือ dentist นั่นเอง โอเคนะคะพอละใส่เยอะ แล้วการบ้านนะคะของวันนี้นะคะก็คือ build sentence ค่ะ by arrange arranging นะคะ ก็คือลำดับคำเหล่านี้นะคะ ให้ให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ อ่าคุณครูฝากการบ้านหน้านี้นะ เดี๋ยววันจันทร์ครูจะมาเฉลยของหนูนะคะ โอเค อ่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ